ขึ้นเปลี่ยนปัดขวา ขวา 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 ขวาหมดจังหวะหันซ้ายนะครับไป1 2 3 8นะครับ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8สุดท้าย1 2 3 4ก้าวขวาครับสะดุ้งตัวขึ้น ปึ๊บ พอดนตรีเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนคำร้องจีบมือซ้าย ดึงซ้าย ซ้ายย้ำซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายจบด้วยคำว่ากีฬา ไปสไลด์1 2ขึ้นบนครับ2เอียงมองมือ ปึ๊บ จีบคว่ำนะครับจีบคว่ำแล้วม้วนออกนะครับ คว่ำม้วนออกหมดด้านล่าง นะครับ หมดด้านล่างก้าวไป1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2สมมุติหมดนะครับหมดก้าวขวาเหมือนเดิมครับสะดุ้ง ตึงตึงตึง เปลี่ยนคำร้องดึงมือซ้ายนะครับปึ๊บซ้ายขึ้นซ้าย ซ้ายขึ้นซ้าย ซ้ายขึ้นซ้ายจบด้วยคำว่ากีฬาตึง 1 2ขึ้นบนครับ ปึ๊บ จบนะครับ อันนี้หมดนะครับหมด ไปจังหวะแรกช้าๆจังหวะที่2ก้าวเท้าไขว้ไป จบนะครับแล้วก็ปัดด้วยขวา ขวา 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 ขวาปึ๊บจบด้วยเท้า ขวาพร้อมกับยืดตัวขึ้นนะครับ เปลี่ยนจีเพลงที่2นะครับซอยเท้าเล็กน้อยใช่ไหมครับปึ๊บ ถอนเท้าซ้ายจังหวะแรกครับเปลี่ยนคำร้องจีบคว่ำ ผายมือออกเอียงมองมือครับ ด้านล่างครับล่างนะครับ ปึ๊บไปครับจังหวะที่สองถอนเท้าขวาจีบคว่ำเหมือนเดิม ผายออกครับ หมด ก้าวเท้าขวาขึ้นหน้าพรมสีหน้าครับ ยุบตัวลงจีบยืดตัวพร้อมกับก้าวเท้าไขว้มาพร้อมส่งหลัง ครับปึ๊บซอยเท้า หมด ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าครับเป็นดอกลำดวนปึ๊บ ตึงไปทางซ้าย มาหน้าอกครับไปทางขวา ด้านหน้าครับปึ๊บ หมดท่านี้ใช้การขยิงปลายเท้านิดนึงนะครับเริ่มก้าวจังหวะซ้ายนับ1ขยง2ขยง3ขยง4ขยง5ขยง6ขยงจังหวะที่7ช้า7ปึ๊บนิ่งนะครับก้าวเท้าขวา ยุบตัวลง ยืดไปครับ หมด หัวใจ เดียวกันนะครับปึ๊บหมดใช่ไหมครับปาดไปขวาครับ ขวา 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 ขวาครับ ขวาท่านี้ยืดแขนออกนะครับส่งแขน ปึ๊บ ปึ๊บหมดนะครับเริ่มหมุนไปทางขวา นับ1 2 3 4 5 6 7 8กลับ1 2 3 4 5 6 7 8จังหวะละไก่แตะ1 2 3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 แตะสมมุติหมด นะครับหมดปึ๊บปัดขวาเหมือนเดิมครับขวา ขวา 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 ขวาหมดต่อไปถ้าสอดสร้อยมาลาตบเท้า ซ้ายนะครับนับ1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4สไลด์ครับ จีบคว่ำนะครับแม่จีบคว่ำ
ไม่ทำสองมือไม่ทำให้เป็น
ครับใช่ครับจีบคว่ำม้วนออก
เราเดิน
สมมุติหมดนะครับหมดฝั่งนี้ปึ๊บปัดมือขวาเหมือนเดิมครับขวา ขวา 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 ขวาเพลงเขมรเริ่มที่แตะเท้าขวา12จังหวะนับ1 2 3 4จีบ5 6 7 8จังหวะที่9ถอนเท้าซ้าย9 10 11 12นับ1 2 3 4อกครับ5 6 7 8 9 10 11 12เร็วขึ้นนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ปัดขวา ขวา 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 ขวาต่อไปกองตุ้ม ขึ้นนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับ1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5สุดท้าย1 2 3 6 9กระ
ถุงอ้าวมืออ๋อ
มือซ้ายอยู่ล่างนะครับครับ มือซ้ายกระทุ้งเท้าซ้ายครับ1 2 3กระทุ้ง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 ทิ้งตัวออกด้านนอกนะครับ ปึ๊บ สมมุติหมดนะครับหมดฝั่งนู้นหมดจังหวะแรกปัดเท้าไปปัดมือ3จังหวะนับ1 2 3นอกนั้น2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2หมด ตั้งเฉยๆนะครับปึ๊บจีบลงมาต่อเพลงที่3มือนะครับ จีบลงมาครับ ปึ๊บตบเท้าขวา
หน้ามาทางนี้
ลงขวา ขวา ลงขวา ขวา
ขวา
ขวาก้าวแตะขวาแตะซ้ายแตะขวาแตะซ้ายแตะขวา ซ้ายขวา ซ้ายหมดขวานับ1 2 3 4 5 6 7 8มือในครับ มือในครับ มือขวาล่าง ครับ ไป1 2จีบขึ้น1 2ความขึ้น1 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 2ความขึ้น หมดนะครับ ความขึ้นเก็บล่าง เก็บแตะ1 2 3เก็บ ขึ้นบนครับ
เพลงแรกเราจะไปทางซ้ายแต่เพลงที่สองมาทางขวา
ปึ๊บลงล่าง
ส่วนมือที่อยู่ข้างในก็คือจีบยาว
ย่ำอยู่กับที่เลยนะครับ
จะเป็นหนึ่ง
สุดท้าย
เปลี่ยน
ปึ๊บไป1 2อันนี้ย่ำเท้านะครับ3 4ตบขวา6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8จีบปึ๊บส่ง1กลับจีบส่งกลับ ส่งกลับ ส่งกลับ ส่ง กลับหมดนะครับปึ๊บ ไปช่องสักงาม สอดสูงนะครับปึ๊บเอียงมองมือสูง เอียงมองมือสูงนะครับเอียงมองมือสูงครับเอียงมองมือสูงครับเอียงมองมือสูงปึ๊บ
เอียงดูคนสอน
เอียง ตอนนี้เอียงมือเอียงดูมือไม่ได้เอียงดูคนซ้อมอย่างเดียวเลย
ครับพอสมมติมอง ตึงตบขวาตบขวา ขวา ขวาแล้วก็จบนะครับทีนี้ไอ้ภาพเมื่อกี้ มันจะเป็น1 2 3 4ย่ำ5 6 7 8จังหวะที่5กลับให้หมด จังหวะที่ขอโทษครับจังหวะที่5บิดขา6กลับหลังเลยครับ ครับนะครับ1 2 3 4บิด
ห้า
5 กลับ
หก เจ็ด
แปดต้องมาหน้า
แปด
ครับ
ตรง
จังหวะที่7คือกลับหลังหัน7
ท่ากังโกนี่บอก
เอ้ยจังหวะที่ 6ครับขอโทษ 6
ที่จังหวะนี่จังหวะกั้งโกแม่นบอก จังหวะกั้งโก
ใช่ครับ ขาอีกรอบหนึ่งนะครับขอขาอีกรอบหนึ่ง
หนึ่ง
1 2 3 4
สี่ ห้าหกเจ็ด
8 ครึ่งมือครับ1 2 3 4ตรงนิ้ว
แปด สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8จีบปึ๊บส่ง
สอง สาม
กลับ ส่งกลับ ส่งไม่ต้องก้าวเท้ายาวนะครับเน้นการส่งแขนอย่างเดียวครับ ครับ ประมาณนี้ต้นครับ ตัวไหนที่